เวลาเราสวดมนต์ ต้องรู้คำแปลด้วย ถ้าเราสวด แล้วไม่รู้คำแปล ก็จะเป็นแค่ได้ความแช่มชื่น หรือมีสติในคำสวดนั้น ถ้าหากเรารู้คำแปลเนี่ย จะมีแง่คิด มีปัญญาจากการได้ยินได้ฟังจากการสวดนั้น อย่างเช่นในบทกรณียเมตตสูตร ที่เราสวดกันบ่อยๆบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ บทนี้ก็เป็นบทที่สอนพระภิกษุอย่างดี ในการประพฤติปฏิบัติ ท่านบอกว่ากิจ สำหรับผู้ที่มีปัญญา ฉลาดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ พึงจะทำเพื่อที่ไปสู่ความ เพื่อที่จะได้บรรลุ ถึงความสงบถึงมรรคผลนิพพาน ต้องปฏิบัติอย่างไร เริ่มต้นจาก สักโกเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญ กล้าหาญในการทำคุณงามความดี มีความกล้าหาญในการทำความภาคความเพียร มีความกล้าหาญในการละบาปกรรมอกุศล เห็นสิ่งไม่ดีเราต้องมีความกล้าที่จะละออกไป อย่าเป็นคนกลัว ไปซะทุกสิ่ง ถ้าเรากลัวอะไรมากๆเราทำอะไรไม่ได้เลย การที่เป็นคนกล้าหาญไม่ใช่เป็นคนที่บ้าบิน กล้าหาญก็คือต้องมีเหตุผล บ้าบิน ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแบบไม่มีเหตุผล เรากล้าหาญในการทำคุณงามความดีมีความมั่นใจ กล้าหาญทำความเพียร ไม่กลัว สิ่งความยากลำบาก มีความเด็ดเดี่ยวในการทำความดีในการทำความเพียร เป็นข้อแรก นะหูชูจาสุหูชูจาเนี่ยเป็นคนที่ซื่อตรง ซื่อสัตย์ เราเป็นนักประพฤติปฏิบัติต้องมีความซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อตนเอง ต่อหน้าลับหลัง ไม่ใช่เป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย อย่างนี้ปฏิบัติไม่ได้หรอก ไม่เจริญก้าวหน้า เป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์ สุวโจจัสสะ มนุอติมานีสุวโจเป็นผู้ที่ว่าง่าย นะเป็นคนที่ว่ากล่าวตักเตือนได้ บางคน เป็นคนหัวแข็งหัวรั้นหัวดื้อ นะจะไม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคนที่ไม่มีปัญญาแต่รับฟัง วันหนึ่งเราก็เป็นคนฉลาดขึ้นมาได้ แต่ถ้าคนที่เราไม่มีถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีปัญญา ไม่รับฟังคำสั่งสอนหรือไม่รับฟังอะไรเลย เราก็เป็นคนโง่ตลอดไป นะสิ่งที่น่ากลัวคือ โง่แล้วก็ดื้ออีก นะอย่างนี้เจริญยาก นะเราเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญาต้องรู้จักรับฟัง สุวโจเป็นผู้ที่ว่าง่าย นะรับฟังคำสั่งสอน มันพัฒนาตัวเอง นะมุนุอนัตติมานีเนี่ยคือเป็นคนที่มีความอ่อนโยน นะไม่แข็งกระด้าง ไม่เย่อหยิ่ง ไม่จองหอง นี่พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ นะเราเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมอ่อนโยน นะไม่เป็นคนที่เย่อหยิ่งจองหอง สันตุสโกจานะเป็นคนที่มีความ สันโดษ พึงพอใจ ในสิ่งที่ตัวเองมี นะโดยเฉพาะนักบวชเรา ความงดงามของนักบวชคือความมักน้อยสันโดษ นะถ้าเราไป หรูหราฟุ่มเฟือย เราดูญาติโยมเราที่ใส่บาตร ความเป็นอยู่ญาติโยมเราเป็นยังไง นะแล้วเราทำตัว ถ้าเราทำเป็นความหรูหราฟุ่มเฟือยนะคนที่เขาทำบุญกับเราจะรู้สึกยังไง สิ่งหนึ่งอีกก็คือการขัดเกลาตัวเอง นะเป็นแค่พอ มี ปัจจัยในการดำรงสมณเพศ ยินดีเท่าที่เรามีนะนั่นคือความสังโดษมักน้อย อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์ตั้งแต่ยุคหลวงปู่มั่น นะท่านอยู่ด้วยความมักน้อยสันโดษอยู่ในป่าในเขา เพียงพอมีแค่อาหารบิณฑบาต นะท่านก็ขบฉันของท่านผ้าก็เท่าที่มีบังสุกุลนำมาใช้ นะไม่เหมือนยุคหลังยุคใหม่ภายหลังกัน นะทำกันจน หมดวงกรรมฐานแล้ว นะความมักน้อยสันโดษหายไปหมด นะเราดำเนินปฏิปทา ตามพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านมีความงดงาม นะเป็นผู้ที่สันโดษ สุภาโรจาอัปปกิโจจาสั้นเราโกวตีเนี่ย นะสุภาโรเป็นว่าเป็นผู้ที่เลี้ยงง่าย กินง่ายอยู่ง่ายพระเรานะมีอะไรเราก็ขบฉัน มีที่อยู่แบบไหนเราก็อยู่ มีปัจจัยสี่แบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นเป็นผู้ที่เลี้ยงง่าย นะเป็นผู้ที่มีการงานภาระหน้าที่น้อยมีความคล่องตัว ถ้าเรามีการงานมากเกินไปเราภาวนายาก นะเพราะว่าจิตเราจะเกิดความวุ่นวายฟุ้งซ่าน นะทำสู่ความสงบได้ยาก เรามีกิจภาระเฉพาะกิจวัตรธุดงควัตรของเรา กิจส่วน อื่นๆเราพยายามให้น้อย จะได้มีเวลาในการทำความภาคความเพียรมาก นะบางองค์บางท่านกิจภาระเยอะ นะภาระในส่วนตัวเองภาระในส่วนวัดวาอาราม บางทีเป็นส่วนการปกครองนะภาระหน้าที่มาก เวลาในการเจริญจิตภาวนาก็น้อยลงไป สั้นตินตริโยจานะให้เป็นผู้ที่มีความสำรวมอินทรีย์ สำรวมตาหู จมูกลิ้นกายใจของตัว เวลามีสิ่งกระทบ ตากระทบรูปหูกระทบเสียง นะจมูกกระทบกลิ่น ทุกสิ่งทุกสัมผัส นะให้เป็นผู้ที่มีความสำรวม ถ้าเรารู้ไม่เท่าทันเรื่องตากระทบรูปให้มาสำรวมที่ใจตัวเอง ตากระทบรูปสิ่งที่ปรุงแต่งก็คือใจของตัวเองหูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่นไม่ว่าสิ่งใดก็คือมาปรากฏที่ใจ ก็คือไปสำรวมที่ใจตัวเอง นะให้เป็นผู้ที่มีปัญญา ให้รู้เท่าทันความจริง นะ อันนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าพระหรือว่าโยมที่หวังมีความเจริญในทางธรรม นะเราก็ทำสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะการสำรวมอินทรีย์การที่มีปัญญาการสำรวมอินทรีย์ก็ต้องคือมีสตินี่นะคอยรักษาใจตัว ถ้าไม่มีสติ นะเราก็จะฟุ้งซ่านไป กิเลสก็ทำงานได้ทั้งวันทั้งคืน กิเลสอยู่ในใจเรา เพียงแต่รอเวลาที่แสดงอาการออกมา เมื่อตากระทบรูปเราก็ปรุงแต่ง นะชอบใจไม่ชอบใจ ยินดียินร้าย เสียงกระทบหูก็เช่นเดียวกัน เราก็ปรุงแต่งชอบใจไม่ชอบใจ ยินดียินร้าย นะทุกสิ่งทุกการกระทบเมื่อกระทบแล้วเกิดการปรุงแต่ง ถ้าจากการปรุงแต่งก็เป็นการกระทำ สิ่งที่เราชอบเราก็จะแสวงหา สิ่งที่เราไม่ชอบเราก็จะผลักไส สิ่งกรรมการกระทำของเราเนี่ยบางทีก็เลยมีการทำผิดบ้างทำถูกบ้างผลักไสแบบผิดๆไปฉวยคว้าเอาแบบผิดๆนะเกิดเป็นกรรมการกระทำที่ผิด อย่างบางครั้งก็เกิดการผิดศีลผิดธรรมขึ้นมา เป็นความผิดพลาดทางกายวาจาใจ เลยต้องมีสติมีความสำรวมอยู่ที่ใจตัวเองตลอดเวลา เมื่อมีสติมีความแก่กล้าขึ้นมานะจะเกิดปัญญาที่แท้จริงได้เพราะเราสติที่ต่อเนื่อง จนเกิดความตั้งมั่นเป็นสมาธิ สมาธิเป็นบาทฐานให้เกิดปัญญา นะเราเอาสมาธิมาค้นคว้าทำให้เกิดปัญญาภาวนามยปัญญาได้ ปัญญาอย่างอื่นยังแก้ทุกข์ไม่ได้จริง ปัญญาจากการได้ยินได้ฟัง ปัญญาจากการ คิดค้น นะด้วยจิตของเรา คือปัญญาแบบสมอง แค่ปล่อยวางได้แค่บางอารมณ์ ไม่สามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้หมด ต้องใช้ปัญญาที่ว่าปัญญาภาวนามยปัญญา นะปัญญาที่เกิดจากการเจริญจิตตภาวนา พอจิตดวงนี้เริ่มเข้าใจด้วยจิต จิตเห็นความเป็นจริง เห็นธาตุขันธ์ที่แยกออกไป เข้าใจว่าจิตคืออะไร อาการของจิตเป็นยังไง รูปกายที่แยกออกไปเป็นยังไง นะจิตที่มีสมาธิจะเริ่มแยกได้ เห็นกายก็แยกออกไปเป็นส่วนหนึ่ง อาการจิตก็แยกออกไปเป็นส่วนหนึ่ง แม้แต่ตัวจิตตัวดวงรู้ผู้รู้ก็แยกเป็นส่วนหนึ่ง แยกออกไปต่างคนต่างจริง แยกด้วยสมาธิเราจะเห็นเด่นชัด แยกออกไปเลย เหมือนเรากับที่นั่งก็คนละส่วนกัน เรากับบาตรก็เป็นส่วนหนึ่ง เราส่วนหนึ่งบาตรก็เป็นส่วนหนึ่ง แยกออกไปเหมือนเห็นวัตถุเป็นอย่างนี้เลย เมื่อมามองกายตัวเอง ในคนที่มีสมาธิเขาสามารถแยกได้ แยกรูปแยกนาม แยกกายแยกใจได้ชัดเจน เป็นบาทฐานในการเดินปัญญาได้ นะให้เราหมั่นภาคเพียร เดินตามทาง มีสติเริ่มต้น นะคนมาใหม่ๆก็เช่นเดียวกันฝึกสติ สติเป็นสิ่งสำคัญ เราจะเดินไปสู่จุดหมายปลายทาง พื้นฐานก็ต้องเริ่มต้นจากมีสติ สตินี้ต้องมีตลอดสาย สติสมาธิปัญญา ตั้งแต่ระดับเริ่มฝึกหัด ไปจนถึงการบรรลุมรรคผล เราต้องใช้ทั้งสติ สมาธิและปัญญาเดินไปด้วยกันตลอด สติเราก็ฝึกได้ และอย่างดีก็ใช้กรรมฐาน กรรมฐานก็ฐานที่ตั้งแห่งการงาน เราชอบกรรมฐานบทใด ที่ทำแล้วใจสบาย ใจเกิดสติได้ง่าย เมื่อเวลาเผลอแล้วเรารู้ตัวเร็ว เราใช้กรรมฐานนั้นเป็นกรรมฐานประจำตัวของเรา อย่างเช่นคนชอบบริกรรมพุทโธ แล้วลึกถึงพระพุทธเจ้าบริกรรมบ่อยๆ ตราบใดขณะใดไม่ต้องใช้สมองในการคิดการงาน ไม่ต้อง วุ่นวายกับผู้ใด อยู่ผู้เดียวบริกรรมพุทโธพุทโธในใจ เมื่อเผลอคิดเรื่องอื่นทิ้งความคิดนั้นกลับมาบริกรรมคำว่าพุทโธใหม่ นะบางคนชอบอานาปานสติ ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองแบบนี้ก็ได้นะนั่งเฉยๆสบายๆผ่อนคลายอย่าบังคับลมปล่อยให้ลมเข้าตามธรรมชาติของลม ลมเข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้ ลมเข้าเข้ามาสั้นก็รู้ลมหายใจออกสั้นก็รู้รู้เพียงเท่านี้กระทบตรงไหนที่เด่นชัดบางคนไปรู้ที่ปลายจมูกบางคนไปรู้ที่คอหอย นะหรือรู้ที่ท่ามกลางอกรู้ที่ตรงท้องตรงไหนก็ได้เราลองดูตรงไหนตำแหน่งไหนที่เรารู้แล้วรู้สึกว่าสบายเราก็รู้ตรงนั้นนะลมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้แบบนี้ก็ได้ บางคน รู้สึกว่าเผลอง่ายอาจจะมีคำบริกรรมควบคู่ไปกับลมหายใจก็ได้ อย่างเช่นลมหายใจเข้าระลึกคำว่าพุทหายใจออกระลึกคำว่าโธแบบนี้ก็ได้ นะเราทำบ่อยๆสติจดจ่อกับสิ่งหนึ่งอย่างต่อเนื่องค่อยๆเกิดเป็นความสงบร่มเย็นขึ้นมา ก่อนที่เราไม่ได้ฝึกหัดกรรมฐานเราเป็นนักคิดกันทุกคน นะคิดกันทั้งวันทั้งคืนความคิดมีสองประเภท ประเภทแรกคือเราตั้งใจจะคิด อย่างเช่นวันนี้มาทำบุญ วันนี้ จะไปไหนมาไหนคิดอะไรนี่คือเราตั้งใจคิด นะความปรุงแต่งอีกประเภทหนึ่งคือจิตคิดเอง เรามานั่งภาวนาเราจะเห็นชัด เราบริกรรมพุทโธอยู่ เรานั่งดูลมหายใจอยู่ก็มีความคิดปรากฏขึ้นมา เราก็ไม่อยากจะคิดเรื่องนั้น หรือบางเรื่องบางราวนานแสนนานมันก็ปรากฏขึ้นมาได้นะนี่แปลว่าจิตเขาปรุงแต่งเองเราไม่ได้เป็นคนคิดแต่จิตคิดเองปรุงแต่งขึ้นมาเอง สิ่งนี้คนมากโดยมากแล้วจะหลงไปเมื่อจิตปรุงแต่งมาเราไม่รู้ตัว สักพักเราก็ไปช่วยปรุงแต่งต่อเหมือนคนฝันกลางวันเพ้อไปนะคิดหลงไหลไปลืมตัวเองว่าตัวเองกำลังคิดอยู่นะหลงไหลไปในความคิดนั้นคนส่วนมากจะเป็นแบบนี้ เมื่อเวลาเรามาเจริญจิตตภาวนาเราเริ่มเห็นความคิด เมื่อเห็นความคิดมีสติความคิดก็จะดับไปนะเราก็มีความตั้งมั่นขึ้นมา เราฝึกอย่างนี้บ่อยๆมีสติรู้เท่าทันความคิดโดยใช้การฝึกกรรมฐานขณะที่เราไม่ได้นั่งเฉยๆมีการเคลื่อนไหวเราก็ไปรู้ที่การเคลื่อนไหวก็ได้เป็นการฝึกที่ง่าย รู้อิริยาบถของตัวเอง เดินอยู่ก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งทานข้าวก็รู้ว่าทานข้าวนะข้าวเข้าปากแล้วกำลังเคี้ยวข้าวเราก็รู้กำลังเคี้ยวอยู่นะแปรงฟันก็รู้ว่าแปรงฟันทำท่าทางใดให้รู้อิริยาบถนั้นปัจจุบันขณะนั้นถ้าเรารู้แบบนี้เราก็จะไม่คิดไปเรื่องอื่น ถ้าขณะใดที่เราไม่รู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ขณะนั้นจะเป็นความคิด แล้วคนทั่วๆไปอยู่ในโลกแห่งความคิดนะไม่รู้ตัวเผลอไปทั้งวันเลยเกิดเป็นความวุ่นวายเดือดร้อนคนโทสะจริต ปรุงแต่งออกมาก็มีแต่ความหงุดหงิดเดือดร้อนวุ่นวายนะคนราคะจริตก็ปรุงแต่งแต่ความสวยความงามหลงไหลได้ปลื้มไป นะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวคนที่มีสติจะเห็นความคิดตัวเอง นะเราก็จะปล่อยวางความคิดนั้นนี่เป็นเบื้องต้น นะฝึกสติบ่อยๆสติเก่งขึ้นมีความแก่กล้าขึ้นรู้เท่าทันความคิดเร็วขึ้นกระชั้นความคิดปรุงแต่งออกมามีสติความคิดก็ดับไปนะเป็นความตั้งขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมาขณะหนึ่งเราฝึกต่อเนื่องไปสติไม่ขาดสายเกิดเป็นความสงบร่มเย็นขึ้นมาเมื่อเกิดความสงบจิตสร้างฐานแห่งความมั่นคงเรียกว่าสมาธิเป็นจิตที่มีสติสัมปชัญญะสติคือความระลึกไม่เผลอสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวอยู่ที่ใจตัวเองตลอดเป็นคนที่ระลึกรู้รู้กายรู้ใจมีสติสัมปชัญญะที่ใจตัวเองตลอดเวลาด้วยความวางเฉยนะจิตร่มเย็นมากแค่ความสงบแบบนี้เราก็มีความสุข ความสงบพระพุทธองค์ตรัสสอน สุขอื่นเหนือความสงบเป็นไม่มี นี่เป็นแค่ความสุขระดับสมาธิก็มีความร่มเย็นคนทั่วไปมีแต่ความวุ่นวายเดือดร้อนเพราะปรุงแต่งแล้วไม่รู้ตัว บางทีก็ปรุงแต่งมาทำให้เราเกิดความหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญเกิดเป็นไฟเผาใจเราทั้งวันทั้งคืนนอนหลับไปเราก็หลับฝันอีกนะเผาใจเราเดือดร้อนทั้งวันทั้งคืนหากเรามีสติเป็นเบื้องต้นจนจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ จิตดวงนี้เกิดความสงบเกิดความร่มเย็นไม่วุ่นวายเดือดร้อนกับสิ่งใด เรามีภาระหน้าที่การงานเราก็ทำไป ถึงจุดหนึ่งเราก็ปล่อยวางเป็นมีการพักผ่อนจิต เสร็จจากการงานเฉพาะหน้าเราก็มารู้ใจตัวเองจิตดวงนี้เกิดความร่มเย็นได้ทั้งวันภายนอกเราขยับไปทำงานทำการไปแต่ภายในจิตใจเรามีแต่ความร่มเย็นเพราะเราเป็นผู้ที่มีสติทุกเมื่อนะฝึกหัดใหม่ๆเราทำแบบนี้เมื่อมีความตั้งมั่นแล้วเป็นจิตเป็นสมาธิเราสามารถเดิน ต่อทางด้านปัญญาขั้นต่อไปได้นะคนที่มาใหม่ๆฝึกหัดเท่านี้นะก็พอเกิดความร่มเย็นละให้ทุกๆท่านนะมาอยู่วัดแล้วพระเราญาติโยมเรานะเป็นผู้ที่มีสติทุกเมื่อหมั่นทำความเพียรจะได้มีความเจริญในทางธรรม